โอเคนับเงินแบบชำนาญเลยเนาะห,นหลังจากที่ไล่มาเรียบร้อยเนาะตกอยู่อ่าสามล้านสี่แสนแปดสิบพันกีบพี่น้องเลย เราทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่ไอ้ไอ้น,น้องท้งซองฟังเ่าไทยสุขูสุคนเมื่อนี้กามาพบมาพอ,าพอกับบ่าวเวซีร้อยเซนเก่าเซนเคยพี่น้องและตอนนี้ฮิลใ,ในซองสร้างรถจักร,กรมัก,กเกษตรสำหรับเมื่อนี้นะพี่น้องเนาะบ่าวเบกาซีเอาใบบินที่เฮาอาคายมันแล้วได้ใบบินมาเนาะไปอ่าตาซิงเพื่อไปเปลี่ยนเอาเงินค่าน้ำมันประมาณนั้นพี่น้องนี่เนาะ ก็คือสุดหนึ่งเนาะที่เฮาก้นไปแล้วนะบเบีก็ได้ไปเอาแล้วสุดหนึ่งนะเฮาไปบเบีไปเปลี่ยนนระได้อยู่ซิทเกตล้นนนานเนาะเงินได้ไปบินและบันีเงินน้ํามันที่เขาเจ้าให้ก็คือเก่าแสนสี่สิบประมาณนั้นพอบเบ,บีเป็นคนไปเอาเนะบาะบเบีจื้ออยู่และชุดนี้ก็คือเฮาก้นอยู่ส่วนประร่อยเนาะเป็นเวนิร์กใหญ่กะอีกหน่อยเดียวกระเบิดแต่เฮาต้องการเงินค่าน้ำมันเนาะต้องการเงินมุนเด็ดนี่ นี่เนาะอันนี้มีบิน4ล้านพี่น้องเนาะสไลด์จะเป็นบิน4ล้าน4ล้านเอส4ล้านสองประมาณนั้น4ล้านห้าก็มีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บิน3ล้าน2ล้านประมาณนั้นและอ้ลลวร,รวมๆบรเวณรวมแล้วเนาะกระตกอยู่ประมาณานี่เนาะที่บ,เบรเวณรวมอ่าต้องซื้อกับบางงามน้อพี่น้องเนาะตามคนที่บนในเข้าหน,นังสือโดน รวมแล้วหกสิบเก้าล้านเฉพาะบินอยู่นี่เนาะส่วนตัวเกานะ้านี่มนสิบเจ็ดล,ล,ล้านตัวนี้หกสิบเก้าล้านในสปเอาตัวนี้มือนี่ไปเปลี่ยนเอาเงินเงินค่าน้ํามันเงินค่าเที่ยวนะพี่น้องเนาะการฮูดว่าทางตะซสิ่งเพิ่นสิไลจงังไดแต่คืออะไรรวมรวมแล้วตัวนี้หกเก้ามีอยู่หกเก้าเนาะก็คือคนที่เห็ด่วนมันหูดีพี่น้องสําหรับตัวเลขนะมนะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเราเห็นว่าก้นมั่นนะมีเท่านั้นเท่านี้เนาะจํานวนเงินเราแต่เงินแท้มันบเรือซํานั่นพี่น้องเออกะจังว่าเราก็ไปใส่ซอยไปแต่ละมือเนาะขาดน้ำมันลดเอ้ยขาดกินขาดอยู่พี่น้องเนาะจากเห็นหกเก้านี่กะเรืออยู่ประมาณสามพี่น้องสามเอ็ดสามสองเรืออยู่แต่หกสิบเก้านี่มันโบเห็นแล้วก็เลยอาต้องการเงินค่าน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ ั่นแหละหอนเงินพี่น้องหมุนมุนโอเคพี่น้องเดี๋ยวอาบอเวสิเอาใบบินนี่ไปตาซิงเนาะแล้วก็ไปอาเบิ่งนํากันว่าสิได้เงินเท่าไรเงินค่าน้ำมันหรือว่าค่าเที่ยวเนาะกับอาหกสิบเก้าล้านนี่โอเคพี่น้องเดี๋ยวอาเตรียมโตเดินทางไปตาซิงพี่น้องไปนำการพี่น้องโอเคพี่น้องเตรียมเดินทางไปตาซิงเนาะ ตัวนี <box> ้เขาจะเอาการมาค้ายมันเรย่อยเพน่องเนาะเล โอเคพี่น้องหลังจากทีไล่มาเรียบร้อยเนาะตกอยู่อ่ะสามล้านสี่แสนแปดสิบพันกีบพี่น้องเลยทางอาเฮียคนมาเอาเงินขายมันเนาะส่วนเฮามาเอาเงินน้ำมันแหละเงินมันเบิดและได้ฮะเงินกระตเงินนะเบดเลย เห็นแต่ใบบินไปไปเลเออใบบินน่ะยังอยู่ขายไปอ่สามสิบสี่ต้นในเงินสามล้านสี่กันละมันนี่ละแถวหนึ่งหกล้านทั้งนี้ว่า่ถวหนึ่งได้แต่สี่ล้านก็้รู้คนใด thầu kè okay, nắm ngân bẹp xăm nan lên nó thầu kè okay, nắm ngân bẹp xăm nan lên thầu kè okay, man ทางนี้ยังได้จับเงินมันเด้อเนาะทางนี้ได้แต่เงินน้ํามันนี่เงินตัวอื่นเบิดแล้ได้นับบ่วันบ่ไหวพุ่นน่ะ สามล้านส่นของเครื่งองอะไรรอตอนรับเงินสามเป็นสี่โ <c oughs> อ้เอไอ้เนีโอเคนะเพื่นอนเนาะนี่คือเงินคขาดมันอ่าสามล้านสี่แสนแปดสิบเพื่น้อง เรื่อนก็จะบาพี่น้อง โอเคน้องเพืองเนาะตอนนี้บาเบกาได้มาหอดเือนแล้วก็คือจำนวนเงินที่เขาได้ก็คือสามล้านสี่แสนแปดสิบพันกีบน้องเอนเนาะก็คือเห็นบาบเบอรไล่จำนวนเงินก็คือหกสิบเก้าล้านไล่ไปเนาะกะไล่ไว้แล้วจงไปพุ่นนะไปตาซิงและวันนี้เพิ่นหลักการพิ่นบนได้ไล่จำนวนเงินคือเขาคือพิ่นไล่จำนวนกิโลหรือไล่จำนวนตน้นเทาได้จากตน้นแต่จังมา มาคูณประมาณนั้นพี่น้องก็คืออ่าได้ไลไม่ตกยอยู่อะสามสิบสี่ต้นแปดร้อยกับหนึ่งกิโลประมาณนั้นพี่น้องนอกก็เลยอ่านี่ได้เงินอยู่สามล้านกับอ่าสี่แสนเนาะแปดสิบพันกีบกับ่นไรประมาณอ่าต้นต้นหนึ่งต่อหนึ่งแสนกีบพี่น้องคือสุดนี้บาเบได้อยู่ อ่าสามสิบสี่ต้นเนาะกับแปดสิบอ่าสามสิบสี่ต้นแปดร้อยประมาณนั้นก็เลยได้อยูอ่าสามล้านสี่แสนแปดสิบพันกบประมาณนั้นเนาะคือสุดวัางแล้วเนี่ยไปเอาก็คือเขาหูจำนวนเงินอยู่แล้วว่าเงินเฮาเทไรเนาะไปยืเ,นเงนไปบินให้เพื่อนการมีแต่ไรเลยไรแล้วก็ตกไปตรงเงินมาสำหรับมือนี่ก็คือหูว่าเพื่อนไรเป็นจํานวนกิโลเนาะเาไรผิดหลักการที่สือแต่โอเคพี่น้องนี่จจำนวนเงิน าราคามันจะนี่กับสองพันหนึ่งร้อยนะพี่น้องเนาะสองพันเอสก็ถือว่าโอเคโอเคอยู่ส่วนหนึ่งขายอ่าส่วนพันแปดพันเก้าแล้วก็โลสองพันประมาณนั้นแต่ก็ได้ชำนี้เนาะเดี๋ยวนี้กับสองพันเอสแต่มันนี่อยากขึ้นราคาก็ขึ้นลดพี่น้องเนะา,เเนา,า 2008, ะกับกเพรว่ายัง,พง,เ,บบยงเพราะว่าส่วนมันเบาเบีกันยังอยู่ส่วนหนึ่งประมาณเฮกตาร์นิดๆพี่น้องเนาะขึ้นฮอตสองพันห้าสองพันแปดกับมันเป็นยังดอก บอกให้ทุกพี่น้องอันนี้ก็พอดีได้เงินซื้อเหล้าท้กพี่น้องเนาะประมาณนั้นแต่เงินอยู่ในมือนี่ก็เห็นยังไ่ได้ทุกพี่น้องเนะาะเพราะว่ามันต้องเข้ากองกลางพี่น้องอยู่ในมือแท้ๆเห็นยังไ่ได้พี่น้องต้องอมอบให้คุณแม่ประมาณนั้นพี่น้องโอเคเนาะเงินนี้ถือว่าโอเคไรอ่ากนท่จาก,กันไปพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อหับการแจ้งเตือนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้บาเบี้พ้อเนาะมือหน้าพอกันใหม่พี่น้องรับมือนี่บาเบี้ขอกก่าคำ่าสบายดีือ